เราทำธุรกิจเศษกระดาษเพื่อการรีไซเคิลอะค่ะ เรามีหน้าที่จัดหาวัตถุดิบที่เป็นเศษกระดาษทุกชนิดให้กับโรงงานที่ผลิตกระดาษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่ กระดาษสิ่งพิมพ์ กระดาษพิมพ์เขียน กระดาษปฏิทิน กล่องกระดาษค่ะ ธุรกิจเราอะค่ะ มีการขยายตัวนะคะ มา อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะใน 2-3 ปีหลังเนี่ยนะคะ ก็เลยมองว่าเรื่องข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะการมีข้อมูลอย่างเดียวไม่เพียงพอ เราต้องรู้วิธีการจัดการข้อมูลด้วย ก็เลยมีความสนใจที่จะนำดิจิทัลเข้ามาช่วยในการปรับเปลี่ยนธุรกิจค่ะ ความสำคัญในการมีที่ปรึกษาเข้ามานะคะลินมองว่าสำคัญมากจริงๆค่ะ เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยลินได้แต่ทำงานที่เป็นแถวหน้ามาตลอดนะคะ แล้วลินก็ไม่ได้รู้จักหรือว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลย จนได้มาพบกับ UOB แล้วก็ได้เข้าร่วมโครงการ Smart Business Transformation เนี่ยแหละค่ะทำให้ทาง UOB เนี่ยเข้ามาโดยนำผู้เชี่ยวชาญเข้ามาให้ความรู้มาให้คำปรึกษาทำให้เข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจเรา แล้วก็สามารถที่จะนำ Tech Solution เข้ามาช่วยให้ธุรกิจลินได้นะคะ จุดเริ่มในการเข้าโครงการนี้ล่ะคะ ก็คือตั้งแต่เดิมก่อนหน้านี้สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราก็ใช้บริการกับ UOB มาอยู่แล้วนะคะมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ใช้ทุกอย่างที่เป็น financial service provider ให้กับเรานะคะ แต่หลังจากนั้นที่เราลินได้มาร่วมโครงการนี้นะคะ ทาง UOB เนี่ยได้เข้ามาแนะนำและให้คำปรึกษาต่างๆ โดยนำ Tech Solution ต่างๆ รวมถึง Vendor แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญต่างๆ มาให้คำปรึกษากับบริษัทเรานะคะทำให้ลินมีความรู้สึกว่า UOB เป็นมากกว่าแบงค์นะคะ Beyond Banking นะคะ Tech Solution ที่ Perfect Paper เลือกใช้นะคะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเราสนใจ Power BI เพราะคิดว่าน่าจะเป็นการที่จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็ report ได้ดี แต่หลังจากที่ทางธนาคาร UOB และโครงการ The FinLab เนี่ยได้นำผู้เชี่ยวชาญเข้ามาให้คำปรึกษาเราทำให้เรารู้ว่า BI อย่างเดียวไม่พอละ เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาระบบ ERP เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆขององค์กรเข้าด้วยกันให้เป็นระบบ Single Source ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีข้อมูลในการตัดสินใจแบบ Real Time นะคะ แล้วก็ลดการทำงาน ลดเวลาการทำงานของพนักงานด้วยนะคะทำให้เราเกิดน่าจะทำให้เราเกิดประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นในอนาคต แล้วสามารถวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงลึกเพื่อ เพิ่มยอดขายแล้วก็ขยายตลาดของเราได้ค่ะ หลังจากเข้าร่วมโครงการ Smart Business Transformation และได้นำระบบ ERP มาใช้แล้วลินคาดหวังว่าพนักงานจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็การเชื่อมโยงของข้อมูลจะทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้น และยังเพิ่มยอดขายได้เป็นเท่าตัวอีกด้วยค่ะ โครงการ Smart Business Transformation เนี่ยค่ะ มีประโยชน์มากจริงๆค่ะสำหรับธุรกิจเรา ทุกคนมัวแต่ดำเนินธุรกิจของเรา โดยที่เราอาจจะไม่รู้เลยว่าในสังคมหรือว่าในตลาดเนี่ยค่ะยังมีผู้เชี่ยวชาญ ยังมีเทคโนโลยีต่างๆ ที่พร้อมที่จะช่วยพัฒนาปรับปรุงแล้วก็support ธุรกิจเรามากมาย ดังนั้นคืออยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมโครงการนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นมากกว่าที่ปรึกษานะคะ ก็คือพร้อมที่จะนำเราไปสู่ solution ที่เหมาะสม แล้วก็เพื่อพัฒนาศักยภาพ แล้วก็ขยายตลาดกับธุรกิจเราในอนาคตค่ะ